เรามาฝากครรภ์กันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ นี่
นี่จริงๆซาวกันมาหลายรอบแล้วนะ
ใช่แต่ว่า
ยังไม่ได้เริ่มฝากครรภ์สักทีเลย
เออแล้วฝากครรภ์เนี่ย มันต่าง อะไรยังไงอ๋อใช่กับไม่ฝากยังไง
กลับไม่ฝากยังไงใช่ไหม
แล้วทำไมเราต้องฝากครรภ์ความสำคัญของการฝากครรภ์คืออะไรคะ
โอเค ความสำคัญของการฝากครรภ์เนี่ยหนึ่งเลยเป็นการตรวจสุขภาพแม่นะครับดูก่อนว่าคุณแม่มีโรคอะไรหรือเปล่าที่จะส่งผลกับเด็กในท้องนะสุขภาพแม่ดีพอไหมที่จะตั้งท้องเพราะว่ามีโรคบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่
อื ม อืม
บางอย่างเนี่ยความดันสูงไขมันสูงมากแบบนี้ท้องยากนะ
อ๋อ
หรือมีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์หรือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหอบอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาไม่รู้ตัวหรือบางคนไม่รู้ตัวคนไข้ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยอันตรายอันตรายไม่ใช่อันตรายกับลูกแล้วเสี่ยงแท้งนะไม่อันตรายกับแม่
อืม อ่าใช่ แม่ด้วยเนาะ
นะเพราะว่าต้องบอกว่าในช่วงที่ตั้งท้องเนี่ยเลือดส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณ
อืม
40% 40% เลยนะของแม่เนี่ยไหลไปอยู่ที่ลูกนะครับ
หาลูก โอ
ยิ่งถ้าเกิดว่าในเคสที่ว่ามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเนี่ยเขามีโอกาสที่จะหัวใจวายเฉียบพลัน
้ โอ้ยขนลุก
แล้วเสียชีวิตได้เลยในช่วงที่ตั้งท้องเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ยขนลุก กลัว
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าฝากครรภ์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับอันนี้คือทางด้านแม่นะ ทางด้านที่ 2คือทางด้านลูกนะครับทางด้านลูกเนี่ยคุณหมอฝากครรภ์เขาต้องดูลูกด้วยไม่ใช่ดูแม่อย่างเดียวเขาต้องดูลูกว่าลูกสมบูรณ์ไหมถูกไหมลูกสมบูรณ์ไหมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม อืม สองคนเลยนะ ใช่ อ่าโตไหม
เนอะแขนขาครบไหม
ครบไหมอ่า
มีหัวใจรั่วหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่กระบังลมกระบังลมหรือเปล่า
ที่มันผิดปกติไหม
หรือแม้กระทั่งการเป็น มีความผิดปกติทางด้านโครโมโซมไหมเป็นดาวไหมเป็นอะไรไหมอันเนี้ยเป็นอีกความสำคัญหนึ่งเนอะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเราไม่ฝากครรภ์เราไม่รู้อะไรเลยแล้วตอนเราคลอดออกมาโป๊ะเชะแจ็คพอตแตกลูกออกมามีความผิดปกตินั่นคือภาระที่คุณต้องรับไปตลอดชีวิต
สำคัญนะ อ๋อ พิการอะไรเงี้ย ใช่
ใช่ไหมชีวิตเด็ก ใช่ไหมครับ
แค่คิดก็ขนลุก
แล้วใช่แล้วคุณลองคิดดูในกรณีถ้าเกิดสมมติเศรษฐกิจแบบนี้แล้วคุณต้องไปเสียค่าผ่าตัดสมมตินะเสียค่าผ่าตัดหัวใจเด็กครั้งหนึ่ง 4-5 แสนอย่างเงี้ย คุณเอาเงินที่ไหนไป
รวมๆกันก็หลายล้านนะ
คุณเอาเงินที่ไหนไปผ่าตัดให้เขา
อืม
ดังนั้น มันเลยเป็นความสำคัญว่าควรจะต้องฝากครรภ์ ดูแม่ดูลูกนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอ่ะ
อืม แล้วเราต้องเริ่มฝากครรภ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ดีคะ
โอเค จริงๆนะถ้าให้ดีที่สุดนะครับเมื่อรู้ว่าท้องก็สามารถเริ่มมาฝากครรภ์ได้เลยนะครับ
อืม
การที่มาฝากครรภ์เร็วเนี่ยเราจะได้เช็คแม่เป็นหลักก่อน
อืม
ตอนแรกเรามาเราไม่รู้หรอกซาวไม่เจอหรอกว่าลูกเป็นอะไรยังไงยังไม่รู้แต่เรารู้ว่าแม่มีความผิดปกติอะไรไหม แรกสุดเลยคุณหมอจะถามคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
อื
ใช้ยาอะไรแพ้ยาแพ้อาหารหรือเปล่านะเคยผ่าตัดมาก่อนไหมหรือมีประวัติอะไรทางการแพทย์ที่จำเป็นที่จะต้องแบบ
ม อ่า
กังวลใจหรือเปล่าในช่วงที่เราฝากครรภ์
อื
เรามาดูดีกว่าอันที่หนึ่งที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังก็คือทางด้านสุขภาพแม่ใช่ไหมครับสมุดฝากครรภ์เนี่ยเล่มนี้นะผมบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆเก็บข้อมูลทุกอย่างอยู่ในสมุดฝากครรภ์ครบหมดแล้วทั้งในแง่การประเมินสุขภาพแม่หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตัวในช่วงการตั้งท้องหรือความรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนท้องอยู่ในสมุดฝากครรภ์เนี่ยทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคสำหรับการฝากครรภ์ครั้งแรกคุณหมอก็จะเช็คนะครับเช็คอะไรบ้างเช็คว่าท้องนี้ท้องแรกไหมท้องที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการตั้งท้องมาก่อนไหม
ห้ามหาย
แล้วท้องที่ผ่านมาคลอดยังไงคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมซึ่งบางภาวะแทรกซ้อนยกตัวอย่างเช่นถ้าท้องที่แล้วคลอดก่อนกำหนดท้องนี้ก็มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดอีกก็เป็นเหตุผลที่คุณหมอจะต้องให้ยายับยั้งการคลอดยาวไปเรื่อยๆจนถึงจะคลอด เห็นไหม
ก็คือต้องเฝ้าระวังเนาะ
มีความสำคัญ ใช่อันนี้คือในส่วนของประวัติที่ท้องที่ผ่านมานะครับส่วนในแง่ของโรคประจำตัวคุณหมอก็จะซักว่ามีโรคประจำตัวที่รุนแรงไหมไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจไทรอยด์นะครับโลหิตจางต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมเพราะว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรในช่วงที่เราตั้งท้องเราต้องระมัดระวังมากๆเป็นพิเศษหลายๆเท่าเลย ถูกไหมเพราะว่าเรากินยาอะไรเข้าไปแล้วเราแพ้เนาะ
ส่งผลกับลูกเลยนะ
มีโอกาสช็อกเสร็จปุ๊บแม่อาจจะรอดแต่ลูกในท้องไม่รอดก็มีนะ ทีนี้ในส่วนของการฝากครรภ์ครั้งแรกนอกจากเรื่องประวัติแล้วเราก็จะทำการเจาะเลือดด้วยนะครับการเจาะเลือดสำหรับการฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ยดูอะไรบ้าง ดูอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยจะดูเกี่ยวกับเรื่องหมู่เลือดนะครับหมู่เลือดว่าคุณแม่เป็นหมู่เลือดอะไรหมู่เลือด ABO หรือว่า RH แบบไหนนะครับหมู่เลือดก็มีส่วนสำคัญนะในบางเคสถ้าเป็นแบบลูกครึ่งชาวต่างชาติมีแนวโน้มที่จะเป็น RH ลบ ซึ่ง RH ลบเนี่ย ส่งผลกับเด็กในท้องได้นะครับเพราะว่า อิมมูนของเด็กจะไปต่อต้าน RH ของแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากลงลึกแต่มีโอกาสที่ทำให้หลุดแท้งได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ หมู่เลือดนะครับความเข้มข้นเลือดก็จะเจาะดูว่าแม่มีภาวะเลือดจางไหมมีภาวะเป็นทาลัสซีเมียหรือเปล่าทาลัสซีเมียก็คือเป็นโรคเลือดจางที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วก็จะส่งผลถึงลูกในท้องด้วยนะครับมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไหมไม่ว่าจะเป็น ไวรัสตับอักเสบ B ซิฟิลิสแล้วก็ HIV นะครับซึ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เหล่านี้ส่งผลกระทบกับลูกในท้องทั้งสิ้นเลยนะครับเราต้องเจาะเลือดดูว่าแม่มีภาวะความเสี่ยงอะไรไหม
อื
เห็นไหม
ม
สำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญมาก
สำคัญมากโห
ดังนั้นเนี่ย
สามีด้วยนะ
ใช่
เจาะสามีด้วยนะ
เจาะสามีด้วยนะครับ แต่ถ้าสามีอย่างผมที่เป็นคน
<laughs> ทำไมต้องเจาะสามีด้วยอ่ะ
healthy นะฮะไม่ได้มี
รู้ได้ไง เออรู้ได้ไง ฮะ
ไม่ได้มีแบบความเสี่ยง
เสี่ยงอ้าวใครจะรู้เราก็ต้องเจาะไหมคะเพราะว่าสมุดมันให้เขียนเจาะมาแล้วก็ต้องเจาะเนาะมันก็เกิดความเสี่ยงได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ที่จะไปติดโรคติดต่อ นะครับ คือโดยปกติ
ใครจะไปรู้
เราจะเจาะเลือดภรรยาก่อนแล้วถ้าผลเลือดภรรยามีความผิดปกติอะไรค่อยชิปมาเจาะสามีอีกทีนึง
อ๋อมันต้องมีคำถามนี้แน่เลยว่า
ว่า
ฝากครรภ์เนี่ยต้องพาสามีมาไหมคะเนี่ยคำนี้อะไรแน่นอนต้องมีจำเป็นไหมคะ
ผมว่านะ จำเป็นในแง่ความรู้สึก
อ๋อ
ถ้าเกิดผลเลือดอะไรต่างๆดีหมดนะ ระหว่างมาคนเดียวกับมากับสามีเนี่ยอันไหนรู้สึกมีความสุขอุ่นใจแล้วก็
อืม
ทำให้เราแบบมีความสุขในการตั้งท้องสามารถผ่านการตั้งท้องไปได้อย่าง smooth อ่ะคุณว่าเป็นแบบไหน
สามีค่ะ
ผมเป็นหมอสูผมรู้ คนไข้ที่เขามากันเป็นคู่
โอ้ใช่
รอยยิ้มยิ้มแย้มแต่ถ้าเกิดว่าเขามาคนเดียว ผมไม่อยากถามเลยว่าทำไมถึงมาคนเดียว
อืม
อยากให้ทุกคนลองไปคิดกันดู
อืมอุ้ยแต่ถ้าสาวฝากกันสามีสามีทำคลอดให้
ฝากฟรีเจาะเลือดฟรีทำคลอดฟรีอัลตราซาวด์ฟรีทุกอย่างฟรีหมด
เลี้ยงลูกฟรี
เลี้ยงลูกฟรีเนาะ
คลอดเสร็จทำหน้าฟรีต่อค่ะทำหน้าฟรี repair ฟรีทุกอย่างฟรีฟรีก็ฟรีอะเนาะ
ใช่ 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 ใช่ไหม
เออก็สามีอะเนาะจะให้คิดตังค์เหรอคิดตังค์ไหม
อ่ะ ไม่คิด
ไม่คิดเนาะ
ต้องให้อีกต่างหากไม่ใช่คิด
<laughs>
<laughs> โอเคตรงนี้แหละเป็นข้อมูลของการฝากครรภ์ครั้งแรกแต่จริงๆแล้วในการฝากครรภ์ยังมีอีกหลาย process มากไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดประเมินเรื่องดาวหรือว่าเจาะนิฟใช่ไหมครับ
อืม อืมใช่ใช่
หรือเป็นการคัดกรองเบาหวาน
อ่า
หรือแม้กระทั่ งการฉีดวัคซีนในช่วงการตั้งท้องไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนโควิดวัคซีนบาดทะยักคอตีบไอกรนอะไรก็ว่าไป
อื ม อ่าอ่าอ่า
อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการฝากครรภ์ไม่สำคัญไม่ใช่เลยนะครับ
ค่ะเนาะ
ใช่
นอกจากมาฝากครรภ์แล้วอ่ะเนี่ย ก็คือได้สาวลูกด้วยนะ
ได้ซาวลูกด้วยนะครับ
เห็นลูกด้วยนะ ใช่ไหม
การซาวลูกคือการวางแผนถูกไหมฮะ
วางแผนยังไงอ่ะ
เราจะได้รู้ว่าลูกเราปกติไหมและไม่ผิดปกติหรือเปล่าถ้าสมมติผิดปกติแบบไหนแล้วจำเป็นต้อง
อ่า
เจาะน้ำคร่ำหรือต้องประเมินโครโมโซมไหม
อื
ถ้าสมมติมีความผิดปกติเล็กๆน้อยๆโอเคเราได้เตรียมพร้อมเตรียมใจ
ม อืมอืม
เพราะว่าในบางโรงพยาบาลไม่สามารถที่จะคลอดเด็กผิดปกติได้นะครับคุณต้องไปคลอดในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลใหญ่ที่เขาพร้อมที่จะรับเด็กที่มีความผิดปกติ
อืม
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญในช่วงที่ฝากท้องคุณหมอก็จะซาวดูน้ำหนักดูการเจริญเติบโตนะครับถ้าหากว่าการเจริญเติบโตไม่ดี
อืม
นะอันนี้อันตรายแต่ถ้าการเจริญเติบโตดีโอเคทุกอย่างก็ดีนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนที่บอกไม่ฝากครรภ์แล้วมาคลอดเลยอันนั้นนะขอโทษนะเขาคงจะโชคดีนะครับแต่เราอย่าคาดหวังว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนเขา
โอ้ใช่น่ากลัวมากเลยแบบมีคำถามแน่นอนว่าเนี่ย
นะครับ อืม
ก็แม่แข็งแรงดีอ่ะ
อืม
แล้วแบบถ้าแบบมาฝากครรภ์ใกล้ๆคลอดเลยได้ไหมคะจะได้แบบพอดีไม่ค่อยมีเงินแล้วก็แบบไม่
ครับ ก็ คำตอบก็คือ
มีเวลาด้วยแล้วก็แบบไหนๆก็จะคลอดแล้วก็มาฝากสักครั้งหนึ่งได้ไหมเนี่ย
คำตอบก็คือทั้งหมดที่พูดไป ถ้า คุณรับความเสี่ยงที่ผมพูดมาทั้งหมดได้ไม่ซีเรียสว่าลูกจะเป็นยังไงไม่ซีเรียสว่าคุณจะเป็นยังไง จะมาฝากตอนไหนก็ได้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ นะครับได้หมด
น่ากลัวเนาะ
แต่ก็ต้องรับให้ได้เพราะว่าหมอก็ไม่ได้มาเลี้ยงลูกให้เรา
รับความเสี่ยงนั้นนะเออ อ่าใช่หมอก็ทำคลอดแล้วก็
ใช่ไหม หมอก็ทำคลอดแล้วก็จบแล้ว
ส่งมอบให้คุณกลับบ้าน
ส่งมอบให้ ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
ถ้าท้องก็แนะนำมาฝากครรภ์แล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะยังไงก็อย่าลืมไปฝากครรภ์นะครับถ้าท้องนะ
บ๊ายบาย